สวัสดีครับผมพี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ เห็นบรรยากาศ แบบนี้ก็บ่ต้องสืบแล้วครับว่ามาอย่าง สวัสดีครับผม กับคลิปใส่เบ็ด เหยื่อกิเลสเฮากิเลสคือเหลียวบ่เห็น มันเหลือน้อยแล้ว มาครับผม ใหญ่ฟัง โอ้ยลงยากลงแขนเด้อพี่น้องเด้อหมายนี่ โอ้สั่นแฮงคักอีกแล้ว นี่แหละครับผมหมายเฮาสิใส่ ใส่ไปนี่แล้วก็ ใส่ไปฟังนี่ครับ เบิ่งยามมายามสิเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องครับ คือมาสั่นคักแต่ เอา เรียกเรียกบ่ได้ หมายฟังพุ่นก็ใส่แล้ว หม่องตั้งกล้องก็บ่มีดอกเดี๋ยวใส่ก่อน ค่อยสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม มื้อนี้ เหยื่อจิ้งหรีด เบ็ดเท่ากับสามสิบหลังคือเก่าครับผม ติดตามกันเบิ่งว่าสิเป็นจังได เดี๋ยวใส่ก่อน ค่อยมาว่ากันครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เบ็ดเท่า สามสิบหลัง เบ็ดพอดีพี่น้องครับ ช่วงท้ายๆใส่จ่อๆจักหน่อย เบิ่งความสั้นครับตรงนี้ ตอนมายามนี่อาจสิถ่ายเบิ่งเป็นบางช่วงนะครับ เพราะว่า ยากอีหลีไม้นี่โอ้จะใส่กับเมื่อยเหรอ ส่วนมายามมากูอีก จังแท้ บอกเลย เมื่อยแท้ครับ <laughs> ไม้นี่พี่น้อง โอ้ ย่างกันยาก ไฟไปทางปุ่นเป็นจังครับ เอาจังไดก็จะติดตามกันมึง ตอนมายาม ค่ำๆทุ่มสองทุ่มคือเอาบ่ล่ะพี่น้อง ฟ้าก็เป็นสีแหล่ๆมันจะได้ผล มันจะตกบ่ฝนติดตามครับ ดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม หลังจากที่ใส่เบ็ด เหยื่อจิ้งหรีด เมื่อคืนนี่ก็มายามอยู่เด้อครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่ได้จักตัวครับผม โอ้ยเมื่อยว่าสั่น เสียบเหยื่อจน ปวดแอวครับ เหยื่อจิ้งหรีดเฮา บ่ถือจักหลังครับเมื่อคืนนี่ เอาจังไดก็ทำมาลุ้นกันยามมื้อเช้าครับ มาแจ้งเลยครับบัดนี้ นี่แหละครับ เบ็ดเฮา เหยื่อเหมือนจังซี่ล่ะ ทุกหลัง โอ้ บ่ได้จักตัวผมเงือดไหล อ้าวไฟก็แยงอยู่ดอก เพื่อกล่องมัน บ่กล่องมันบ่แจ้งปานใดครับ ตีห้าตีหก หกโมงนั่นล่ะคือ มึง อันนี้ไปนำกันครับ มึงความสั้นไปนำกัน ผมเก็บ เก็บขึ้นมาไว้ให้มันกู้ง่ายๆยามย่างกลับ เอ้า อิหยังกินมันหนอ เบิดดีแท้ โอ้เห็นถือแล้วพี่น้องครับหลังหนึ่ง ว่ามันสิบ่ได้ อู้ยปลาหยัง คือเป็นขาวขาว ปลาเข็งติ อู้อู้อู้ พูนครับถืออยู่พุ่น เดี๋ยวไปเมืองน้ำกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวเดียวกับลงให้เมืองเด้อ ปลาขาว ปลาขาวครับผม นี่ ปลาตะเพียนหน่อย ถือกแดงไหน นี่ครับผม หนึ่งแต้ม ปิ่งหนึ่ง โอ้ยทางคนว่าถือกเลย เอา เก็บก่อน ผมมีหม่องตั้งกล้อง หนึ่งแต้ม ลุยต่อ แต้มเดียว ผมว่าปลานี่แต่กินเนี่ยผมหมด ปลาขาวนี่แหละ กินก้อนปลาคอกินก้อนปลาดุก โอ้ย บ่ถือกเลยครับ พี่น้อง เสียหัวเลย มิดซีดีครับผม อุ้ย เก็บก่อนดอก ตัวเดียวกับสีลงในเมืองคือเก่าล่ะ ได้บ่ได้ก็ได้ล่างเย็ดคือเก่าล่ะพี่น้องครับ ตามสเต็ปของการใส่เบ็ด ต้องล่างเอา สีหลอกก่อน บักยาวเฮา อ่ะ สรุปผลงานก่อน เห็นเห็นบ่ครับตัวปลา ปลาขาวตัวหนึ่งพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ โอ้ บอกคือ บอกคือแล้ว นี่ครับผมก็ถือว่า ได้ปิ้งหน่อยนึง ใส่กับใส่ยาก ยามก็ยากแถมยังบ่ได้อีก อันนี้เป็นดางอัน ดักปลาซิวเหมือนเด้อครับนี่ กักลัดห่วยเลยครับ ลัดเอาปลาซิวปลาหน่อย มันก็สิเลียนมาน้ำน้ำนี่แหละ มาตามนี่ แล้วก็เลยหาทางดุดเข้าไป ก็เลยมีช่องอยู่ท่าน ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาครับ ดังดักปลาซิว เอา คลิปนี้กะ หนึ่งแต้มมาตรฐานช่องเฮาล่ะครับพี่น้องครับหาอันใดก็ได้ โอ้ แล้วจากนี้ก็สิได้ไปยามหนูต่อ พี่น้องว่าให้มา ยามแจ้งๆเนี่ยจักหน่อย ผมก็เลยมา สวยครับ เอา เมืองบรรยากาศเอากันแล้วกัน อีสานบ้านเฮา จังใดกะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจในเด้อ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม ช่วงนี้เมืองแย่งรักษาสุขภาพกันให้ดี ให้พี่น้องปลอดภัยจาก โรคระบาดนี่ ฝากกันไหมคลิปหน้า ลงคือเก่าแล้วได้ตัวเดียวก็ได้ ได้บ่ได้ก็สิลงให้เบิ่งล่ะพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สั้นๆครับคลิปนี้